Special ค่ะ เพราะเราจะพาทัวร์โรงเรียนในงานนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบแขกรับเชิญคุณแองเจล่าค่ะ
แองเจล่านะคะ
คุณตั้งไข่ไข่ค่ะ คุณคุณ
คุณบูดทำคะแนนดี
ทำคะแนนดีเดอะเบสเวิลค่ะ แล้วก็คุณกาโตะสดชื
กาโตสดชื่นตอนนี้กำลังเล่นโทรศัพท์อย่างเมามันนะคะ
่น อันนี้นะคะแขกคนใหม่ของเรานะคะ จะเป็นคุณบุตรเรียนเก่งค่ะ แล้วพาทัวร์นี้จะเป็นห้องดนตรีนะคะ
แล้วเราก็จะมีนักกีฬาประจำโรงเรียนค่ะ
คน นั่นนะคะเป็นนักกีฬาประจำโรงเรียน เดี๋ยวเราไปพบกับครูประจำชั้นก่อนดีกว่าค่ะ
คุณครูประจำชั้นคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเอ่อท่านผู้ฟังฟังนะคะ เมื่อทานกันเสร็จแล้วก็ให้ครูประจำชั้นเก็บให้เรียบร้อยเลยค่ะ เป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะ ไม่ยอมทำกันเลยค่ะมัวแต่ไปเดินแท็กซี่กันอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย
ไปไปไปต่อ
ไปไปต่อ
ไปหาครูกบ
ที่
ครูกบครูกบครูกบ
ที่เราจะเห็นนะคะธงสิบนั่นนั่นก็คือธงอาเซียนนะคะ ของโรงเรียน
แบง
ทีนี้เราจะมา
แล้วเราจะไปพบกับครูประจำชั้นของม หก ดีกว่าค่ะ
ครูคะ
สวัสดี
สวัสดีคุณน่ารักค่ะ
ออกกล้องเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะเด็กๆขอให้เด็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กดี อย่าดื้ออย่าซนกับคุณครูนะคะ
ค่ะมา
ค่ะ
เป็นกันต่อ
ต่อห้องอาหาร
ทีนี้นะคะเราจะไปทัวร์ที่หน้า
ห้องอาหาร
นางวาฮิตค่ะ อันนี้คุณนางวาฮิตนะคะ มีห้องเสื้อเป็นของตัวเองค่ะ ชื่อร้านว่านางวาฮิตนะคะ
นี่คือของขวัญที่คุณวาหิได้จับฉลาก
ไปพักคุณครูกันทีนี้นะคะ คุณครูค่ะ อันนี้จะเป็นห้องทานอาหารของคุณครูเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นิวเยีย
Happy New Year อวยพร Happy New Year ค่ะ
ต่อ
ไม่ได้
ยังยังยัง
คุณเปี่ยวเต้นสะบัดค่ะ
ต่อไป
คุณเปี่ยวเต้นสะบัดค่ะ
เราไปดูน้องๆกลุ่มนี้กันเถอะนะคะ
สระว่ายน้
น้องๆค่ะ
พูดหน้ากล้องพูดหน้ากล้องพูดหน้ากล้อง
เดี๋ยวเราจะพาอวยพรวันปีใหม่ให้
อะไรอ่ะ ทุกคนหน่อยเร็ว
แฮปพูดแล้ว Happy New Year พอ
ำสระว่ายน้ำ
ไปนะ
ไปแล้ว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 
ขอให้เหลือมามาเดี๋ยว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 ห้องน้ำขอให้เหลือกันหมด
ขอให้
ไปดูห้องน้ำมันไปดูสระว่ายน้ำไปดูสระว่ายน้ำ
ไปดูห้องน้ำสระว่ายน้ำนี่คือสระว่ายน้ำของโรงเรียน
ยาวยาวมากเลยมีเด็กจมห้องห้องด้วย เสร็จแล้วนะคะพาไปชมห้องน้ำกันค่ะ
ฮะ
นี่กำลังแย่งลูกเจี๊ยบกันอยู่นะคะ
เฮ้ย
นี่เลยค่ะแล้ว
ไปต่อครูคนครูเรียนครูเรียนอ่ะครูเรียน
เราจะไปที่